มีปัญหาเรื่องต่อมทอนซิลอักเสบตอนนั้นกับไมเกรน
ค่ะ
อันไหนแรงกว่ากันผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
คู่กันเลยค่ะ
พอกันเลย
สลับกัน
ระดับ1 ถึง 10
เป็นเยอะอะค่ะต้องไปฉีดยากลางดึกอะค่ะ
เกิน10เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงครับพอเล่าอาการให้ฟังดอนได้ไหมฮะตอนนั้น
ก็ โรคประจำตัวเนี่ยนะจะมีอยู่สองอย่างก็คือว่าเป็นต่อมทอนซิลอักเสบกับไมเกรน
อืม ครับ
จะเป็นสลับกันเดือนหนึ่งเนี่ยจะสลับกันสองอย่าง
มาตรงเวลาเลยฮะ
คือ ใช่ค่ะจะกินยาตลอดเลย
ทอนซิลนี้จะมาตอนไหนฮะ
ทั้งเดือนเนี่ย ทอนซิลเนี่ยจะมาตอนที่อากาศเย็นแล้วก็ฝนตกอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะนุชจะกินยาตลอดเลยแล้วจะพูดไม่ได้
อืม อาการคือ
ค่ะ
ไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงเลยแล้วเจ็บคอแสบคอมากเหมือนลูกกระเดือกเนี่ยจะเต็มคอเลยค่ะ
เอ้ยคุณมีลูกกระเดือกด้วยเหรอ
มีค่ะมีกระเดือก <laughs> มันเหมือนมันโตเต็มคอเลยนะคะ
ผมแซวเล่นนะผู้หญิงก็มีนะฮะแต่มันไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับขอความรู้หน่อยฮะ
มี
คือมันเป็นกระดูกที่ยื่นออกมาแบบของผู้ชายเนี่ยนะฮะแล้วมันเคลื่อน
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ที่ได้
ค่ะ
ผมถึงแซวถ้าผู้หญิงมีลูกกระเดือกนี่
ค่ะ
<laughs> แปลก
ก็อาจจะเหมือนผู้ชายค่ะเพราะว่ามันโตเต็มคอเลยค่ะความรู้สึกของเรา
ๆคือต่อมทอนซิลมันบวม
ใช่ต่อมทอนซิลบวมด้วยแล้วความรู้สึกของเราเนี่ยเรากลืนน้ำลายไม่ได้
อืม ไม่มีเสียง
อย่าว่าแต่อาหารเลยนะคะน้ำลายยังกลืนลงไปไม่ได้ค่ะ
แล้วกินยา
ก็กินยาก็ตอนแรกอะไปก็คือว่าต้องฉีดยาก่อนฉีดยา
อืม
ฉีดยาแล้วคุณหมอก็จะจัดยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบ
อืมอืม
แล้วก็ลดอาการแพ้
ครับ
นะคะหลายตัวมาก ต้องกินตลอดพอต่อมทอนซิลเริ่มจางลงก็เริ่มมาปวดหัวไมเกรนไม่รู้อาจจะเครียดด้วยไง
อ่า
อาจจะเครียดด้วยแล้วก็พักผ่อนน้อยเพราะว่าช่วง4-5 ปีที่แล้วเนี่ย นุชเพิ่งคลอดน้องอะค่ะ
อืม
คลอดน้องแล้วก็จะพักผ่อนน้อยเพราะเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วเป็นอย่างเงี้ยกี่ปี
ประมาณ5 ปีค่ะ
โอ้โห ทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะนุชกินยาตลอด
ต้องมีทอนซิลก็ต้องไปหาหมอพอไมเกรนก็กินยาแก้ปวด
ใช่ ใช่ค่ะ
พอไมเกรนหายกลับมาทอนซิล
ใช่ค่ะ
มันตรงเวลาเป๊ะเลย
เป๊ะเลยค่ะ
โอ้โลกนี้ช่างมีระเบียบจริง
แล้วก็ เหมือนกับเป็นโรคประจำตัวเป็นมันติดตัวเราตลอดเลยอะ
ๆไม่แล้วตอนที่ ตั้งท้อง
ค่ะ
มีน้องเนี่ยให้นมก็ต้องทานยา
ไม่ตอนนั้นยังค่ะคือ
อ๋อยังไม่เป็น
ใช่ตอนพอตอนนั้นน่ะยังไม่เป็นแต่พอเริ่มน้องเริ่มโตเริ่มเหมือนมันสะสมมั้งพอน้องเริ่มโตอะค่ะ
อืม
ประมาณคืออดนมแล้วค่ะหย่านมแล้วตอนนั้นน่ะเริ่มน้องเริ่มโตเริ่มดื้อเริ่มอะไรเริ่มใช่ใช่เริ่มเป็นตอนนั้นแหละ
อ๋อ เราก็ถึงเริ่มเป็น ก็ยังดีนะไม่เป็นตอนที่มีน้องด้วยก็อันตรายอือฮะเสร็จแล้วยังไงหาหมอทุกอย่าง
ใช่ใช่ ทุกอย่างค่ะก็จะได้ยาอย่างนี้มาตลอดใช่ส่วนไมเกรนเนี่ยนะคะเวลาแดดร้อนเราออกไปตากผ้าผ้าอ้อมลูกเนี่ยแดดร้อนเนี่ยตากผ้าเราผ้าลูกโดนแดดนี่นะคะพอเข้ามาเนี่ย
แผนไทยแผนโบราณแผน อืมอืม
มันจะปวดเบ้าตามากเลยเราต้องหลับตาพอหลับตาแล้วเนี่ยเหมือนมีดวงไฟอะนะคะขึ้นที่ตาเต็มเลย
อืม อืม วิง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 เลยนะ
ค่ะวิ้งวิ้งมีดวงไฟขึ้นที่ตาเนี่ยเต็มเลยแล้วก็พออีกสักพักหนึ่งจะเริ่ม
เออ
ปวดที่ท้ายทอย
อ๋อฮะ
ขึ้นมาที่ศีรษะครึ่งหนึ่ง นะคะปวดอยู่อย่างนั้นบางทีเดินเซเซแบบไปข้างที่ปวดเลยนะคะ
ครับ
อยู่อย่างนั้นนานมากถ้าไม่มียาแก้ปวดไมเกรนกินแล้วก็ยาที่เพิ่มเลือดเลี้ยงสมองค่ะขยายหลอดเลือดไปเลี้ยงสมองก็จะปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ2-3
อืม ครับ
ชั่วโมง
ค่ายาเดือนหนึ่งเท่าไหร่
ก็เยอะค่ะไปหาคุณหมอก็เยอะจนแฟนบอกว่าคงไม่ได้หายเพราะกินยาคงจะตายเพราะกินยา
โอ้โหกินยาเยอะมากนะฮะ
ค่ะเพราะว่านุช ใช่ค่ะเพราะว่านุชอะเวลานุชเอาซองยาเนี่ยที่จะมาทิ้งอะนะคะมันเยอะมากอะค่ะมันกรอบมาเป็นกรอบกรอบกำกำเลยตู้ยานุชเนี่ยจะมีแต่ยานุชทั้งนั้นเลย
ครับ อืม นี่ไงเขาถึงบอกตอนนี้ให้เอายาพวกนั้นไปแลกไข่ คงแลกกันเพลินเลยฮะ
มันทิ้งไป มันช้าไปแล้วค่ะมันตอนนี้มันหายแล้วค่ะเป็นปีเพราะว่านุชได้บิมเมื่อตอนเดือนกุมภาปี54อะค่ะ
เออใครอย่าเอาเผลอเอาบิมไปแลกนะ เสียของมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะฮะอาจารย์ครับต่อมทอนซิลอักเสบนี่มันเป็นโรคที่เกิดจากอะไรครับแล้วก็ มีโอกาสเป็นกรรมพันธุ์ไหม
คงไม่เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
ไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์
ค่ะ คือต่อมทอนซิลเนี่ยมัน ทำหน้าที่ดักเชื้อโรคอะนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามันดักเอาไว้เยอะมันก็มีโอกาสเกิดการอักเสบอะไรได้นะคะ
อืม อืมฮึ
เพราะฉะนั้นถ้ามันคือต่อมทอนซิลอักเสบนี่ถ้านานๆอักเสบเนี่ยนะมันก็ไม่เป็นไรแต่นี่อักเสบบ่อยมากเพราะ
เป็นบ่อยค่ะ
อืม
ปกติเขาบอกว่าถ้ามันอักเสบประมาณ4ครั้งต่อปีเนี่ยนะคะ
ครับ
คือเป็นทุก3เดือนเนี่ยหมอเขาจะแนะนำให้ตัด
ใช่ค่ะเคยค่ะคุณหมอแนะนำให้ตัดแต่ว่าเราก็ไม่อยากอะค่ะ
อ๋อ
เราก็ไม่อยากเราก็หาอาหารเสริมทุกชนิดเลยมาลองทานดูบางตัวก็ นอนหลับกินอิ่มนอนหลับอ้วนตุ้ยแบบอ้วนมากเลยอะค่ะ
บวม
บวมเลยใช่ใช่กินอิ่มนอนหลับทำให้เรานอนหลับแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือไม่หาย
ไม่หายค่ะ
หมอไหนยาไหนก็ไม่ดีขึ้น
ไม่หายไม่หายก็ยังบอกว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยตลอดจนสามีบอกว่าต้องตายเพราะกินยามาก
กี่ปีนะฮะ
ตอนประมาณ5 ปีค่ะ
เป็นอยู่5 ปี
5 ปี
สุดท้ายแล้วมาเจอบิม
ค่ะ มีพี่เขามาแนะนำเราก็ตอนแรกเราก็ไม่อยากเชื่อหรอกนะเพราะว่าเราลองอาหารเสริมมาเยอะนะคะ
ครับ
เราก็ไม่อยากเชื่อแต่ทีนี้ว่าเอาก็ลองดูเพราะว่าเราดูในที่พี่เขาเอางานวิจัยของอาจารย์มาให้ดูแล้วก็ออกทีวีด้วยออกข่าวด้วย
อืมอืม ครับ
นะคะมีอะไรการันตีมากมายเราก็เลยลองเผื่อเราจะหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็
อืม อืม
ราคาก็พอรับได้ไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะว่าเราก็เป็นคนที่กินอาหารเสริมตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม ครับครับ
เราก็เลยลองดู เรื่องต่อมทอนซิลนะแพ้ที่ว่าเจ็บคอหายใจลำบากเนี่ยนะคือน้ำลายไม่ลงเนี่ยนะคะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเนี่ยดีขึ้นเลยเพราะตื่นเช้ามาทุกทีเรานอนห้องแอร์นะคะ
อืม
แต่หนูต้องเปิดแอร์นอนอ่ะอุณหภูมิที่27ถึง28
โอ้
คือสงสารลูกกับสามีมากเลย
ประหยัดไฟเดียว <laughs> แต่มันจะร้อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเย็นไม่ได้ไงคะ
เย็นก็เย็นเราก็ทรมาน
ใช่ ใช่พอตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะเจ็บคอมาก
อืม
เจ็บคอแล้วเราแสบคอแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันติดไปยันลูกด้วยนะคะติดไปถึงลูกด้วยลูกก็เป็นภูมิแพ้ต่อมทอนซิลเหมือนกัน
อ่า
แล้วลูกนุชก็ให้ได้นุชก็ให้บิมแต่บิมเป็นตัวน้ำอะค่ะน้ำมังคุดให้ลูกค่ะแล้วลูกก็ดีมากแล้วก็มาถามอาจารย์ว่าลูกนุชตัวร้อนเนี่ยต้องทำยังไงอาจารย์บอกว่าให้ดื่มน้ำมังคุด10
ครับ
นาทีตัวลูกคุณจะเย็นนุชก็กลับไปทดสอบเลยนะจริงๆค่ะ
อืม อืม
แล้วลูกนุชก็จะไปหาคุณหมออย่างเงี้ยตลอด
ครับ
เหมือนกันเหมือนกันคืออยู่โรงพยาบาลเดียวกันแม่กับลูกอยู่โรงพยาบาลเดียวกันถ้าไปหาคุณหมอเนี่ย
ไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่ค่ะคุณ
ได้ส่วนลดไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อนึกว่านึก
ค่ะ แล้วเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดแล้วถามว่าสามีนอนอยู่ด้วยเนี่ย จะติดไหม
ก็มีโอกาส
แน่นอน ต้องติดแต่เขาเป็นผู้ชายเขาแข็งแรงกว่าเราแต่เขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นไซนัสอักเสบ
ก็ใกล้เคียงกันละ
ใช่
เกี่ยวกับ
คือเขาไม่ออก
ระบบทางเดินหายใจฮะ
อาการอย่างเรามากนะคะแต่เขาเหมือนเขาเป็นเรื้อรังอ่ะ
เออ อืม
เขาก็ไปทำงานเขาก็ไปหาคุณหมอโดยที่เราไม่รู้เรื่องไงเขาไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้น้ำเกลือมาล้างจมูกให้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยดูในเรื่องยาของเขาอะนะคะเขาก็จัดการตัวของเขาเอง
อืม ครับ
แต่ทีนี้ว่า พอเรากินแล้วเราดีเราอะไรเงี้ยพอเราเห็นเขาชอบแน่นจมูกบ่อยๆ
ครับ
เราก็เลยให้เขาลองบิมดูไง
อืมผลเป็นยังไงฮะ
บิม ผลก็คือว่า มันขับออกอะ จนสามีบอกว่าเอาอะไรมาให้กินเนี่ยจากที่แบบว่า
ขับยังไงหมายถึง
เลือดออกจมูกเลือดสดๆสั่งออกมาเลือดออกจมูกแล้วก็ มีอะไรนะ
เสมหะ
เสมหะเขียวๆออกมาเต็มคอเลยออกมาเนี่ยเป็นเขียวๆเลยจากที่ร่างกายปกติอะ แต่ลองให้เขาบิมดูอะเขาก็เลยแบบว่าเอาอะไรมาให้เขากินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่กินไปแค่ไหนฮะ
วันแรกแล้วก็พอวันที่สองนี่เลือดออกเลย แล้วก็มาถามอาจารย์อีกอาจารย์บอกว่าสามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่า
พูดสิ
เราเป็นภรรยาเรายังไม่รู้เลยนะว่าสามีเราเป็นไซนัสเราก็โทรไปถามเลยป๋าป๋าเป็นไซนัสหรือเปล่าอ้าวป๋าเป็นไซนัสไม่รู้เหรออ้าวไม่รู้
เอ้า
แต่ด็อกเตอร์รู้
แล้วคุณเป็นอะไรกันเนี่ย
<laughs> แต่
อ๋อคือโทรมาเล่าอาการให้อาจารย์ฟัง
ค่ะ ไม่มาหาอาจารย์เลยที่บริษัทเลยค่ะ
อาจารย์ก็บอกเลยว่าอาการแบบนี้น่าจะเป็นไซนัส
สามีคุณเป็นไซนัสหรือเปล่าไซนัสอักเสบหรือเปล่า
อักเสบรุนแรงด้วยนะ
ใช่ให้สามีคุณกินต่อไม่เกิน7 วันสามีคุณจะหายจากโรคนี้เลย
แล้วไอ้ที่มันออกมาเยอะๆเนี่ยมันอันตรายไหมครับอาจารย์
ค่ะ ก็โทรไปถามเขาเขาบอกเป็น
อืม
ท่านด็อกเตอร์รู้แต่ว่า ภรรยาไม่รู้
แล้วก็มีหลายเรื่องที่คุณยังไม่รู้นะ เอ๊ะผมมาแย่อะไรเขาให้ครอบครัวเขาแตกแยกหรือเปล่าเนี่ยเออแต่ทุกวันนี้เขาหายดี
หายดีค่ะ
แล้วเชื่อไหม
เชื่อค่ะ
เออศรัทธาเลยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วของคุณนุชเองล่ะไอ้ต่อมทอนซิลกับไมเกรน
ก็ตอนนี้ไม่เคยได้กินยาปฏิชีวนะเลยไม่เคยได้หาคุณหมอไม่เคยต้องฉีดยา
นานมาระยะกี่ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วฮะ
ปีกว่าแล้วค่ะตั้งแต่บิมเดือนกุมภาปี54มาถึงตอนนี้แล้วตอนนี้นะนุชไม่ได้บิมทุกวันนะคะ
อืม อืม
นุชบิม2วันครั้งหนึ่ง3วันครั้งหนึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งอะ2ครั้งเองนะ เพราะว่าคือเราไม่มีอาการแล้วอะขนาดฝนตกอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฝนตกอย่างเงี้ยเราก็โดนละอองฝนอะไรตลอดอะเรายังไม่เป็นเลยอะถ้า
จะบอกว่าภูมิคุ้มกันสมดุลแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ คืออาการเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากการติดเชื้อ
ครับ
เชื้ออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ
อืม
คงจะเชื้อแบคทีเรียแหละนะครับเพราะมันติดเชื้อก็แพร่กันทั้งครอบครัว แล้วก็เรื้อรัง
ครับ
นะเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเรื้อรังเราก็คิดว่าเป็นการแพ้นะ
อืม
คือการที่ผมวิเคราะห์ได้ก็เพราะว่าเขาใช้ตัวสีเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะบิมตัวสีเขียว
สีเขียวนะครับแล้วก็หายไปทั้งลูกทั้งแม่แล้วก็ทั้ง
ทั้ง
อืม
คุณพ่อครับ
ครอบครัวเลย
สาเหตุก็เพราะว่าไอ้สีเขียวของเรา มีความสามารถในการจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและมะเร็งฉมังมากๆนะฉมังมากๆไม่ใช่เป็นยานะครับคือฉมังมากก็เพราะว่าไปทำให้ร่างกายสร้าง
อืม ครับ
ภูมิคุ้มกันนะฮะ
อืม
ที่ไปจัดการกับอาการเหล่านั้นอักเสบซึ่งเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ
ครับ ครับ
นะครับก็เมื่อเชื้อถูกจัดการโดยเม็ดเลือดขาว ที่ร่างกายที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ถูกกระตุ้นให้มีความสามารถในการจัดการมากขึ้นนะเราก็หาย
ครับ
มันก็ง่ายแค่นี้เอง ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ได้ไปฆ่าเชื้อโดยตรง
ครับ
เขาไปสร้างตัวเราเนี่ยเม็ดเลือดขาวในตัวเราเนี่ยให้มีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่กำลังรบเร้ากับเราอยู่ตอนนั้น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัจจุบันนี้เราบอกว่า ถ้าแผนปัจจุบัน ถึงทางตัน ขอให้นึกถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับเพราะฉะนั้นต้อง
เออ ถ้าแผนปัจจุบันถึงทางตัน ให้นึกถึง
การสร้างการปรับภูมิคุ้มกัน
การปรับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะฮะ <laughs> เอาล่ะทุกวันนี้ happy ดี
ก็ happy ดีค่ะแล้วก็แนะนำคนที่เรารักคนที่เรารู้จักเนี่ยได้ใช้อย่างคุณแม่เนี่ยเป็นข้อเข่า
อืม
คุณแม่ก็ใช้บิมตัวสีชมพู
อืม
ก็หายดีไม่ต้องไปผ่าเข่าอีกข้างหนึ่งเพราะตอน้ที่ผ่าไปข้างหนึ่งอะยังไม่รู้จักบิม
โอ ครับ
นะคะพอตอนนี้ได้บิมอีกข้างหนึ่งก็ไม่ต้องผ่า
อืม
นะคะแล้วก็เบาหวาน แล้วก็ หลายโรคมากกระเพาะ แล้วก็ปวดประจำเดือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม